กรมราชทัณฑ์โยนทักษิณพบชนกลุ่มน้อยเมียนมาเป็นดุลยพินิจของกรมคุมประพฤติอธิบดีกรมราชทัณฑ์โยนทักษิณพบชนกลุ่มน้อยเมียนมาเป็นดุลยพินิจของอธิบดีกรมคุมประพฤติตรวจสอบข้อเท็จจริงประเมินผิดเงื่อนไขพักโทษหรือไม่จากกรณีที่นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีซึ่งอยู่ระหว่างการพักโทษ ที่บ้านจันทร์ส่องหล้าภายใต้การกำกับและควบคุมของกรมคุมประพฤติโดยมีสื่อต่างประเทศรายงานว่านายทักษิณได้หารือกับตัวแทนกลุ่มชาติพันธุ์ติดอาวุธ และรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติเพื่อช่วยยุติความขัดแย้งในเมียนมาตามที่มีการนำเสนอข่าวไปก่อนหน้านี้วันที่ 8 พฤษภาคม 67 ที่อาคารกรมราชทัณฑ์อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนายสหการเพชรินทร์อธิบดีกรมราชทัณฑ์เปิดเผยว่าจากกรณีดังกล่าวคงต้องไปตรวจสอบจากข้อเท็จจริงก่อนจากนั้นต้องไปดูเงื่อนไขที่กรมคุมประพฤติต้องดำเนินการตนยังไม่สามารถสรุปได้ว่ากระทำได้หรือไม่ได้คาดว่าทางกรมคุมประพฤติอาจอยู่ระหว่างพิจารณาว่าตรงไหนที่อดีตนายกรัฐมนตรีสามารถกระทำได้หรือกระทำไม่ได้ก็คงจะต้องมีการพูดคุยและทำความเข้าใจกับอดีตนายกที่อยู่ระหว่างการพักโทษนายสหการกล่าวว่าส่วนความประพฤติใดของผู้ที่อยู่ระหว่างการพักโทษ ที่ไม่ถูกต้องทางกรมคุมประพฤติก็จะเป็นผู้แจ้ง และให้ผู้ถูกคุมประพฤติปฏิบัติให้ถูกต้องส่วนกรณีหากจะต้องส่งผู้ถูกคุมประพฤติกลับเรือนจำนั้นต้องเป็นการกระทำที่ผิดเงื่อนไขซึ่งถ้าหากผิดเงื่อนไขแต่ไม่ได้รุนแรงก็สามารถทำความเข้าใจบอกหรือตักเตือนได้ทั้งนี้จำนวนครั้งของการตักเตือนค่อนข้างมีความยืดหยุ่นเพราะบางครั้งผู้ที่อยู่ระหว่างพักโทษอาจจะไม่ทราบหรือเข้าใจว่าทำได้ ดังนั้นกรมคุมประพฤติจะต้องไปทำความเข้าใจเป็นดุลยพินิจของนายเรืองศักดิ์สุวารีอธิบดีกรมคุมประพฤติมาริษยันทักษิณคุยชนกลุ่มน้อยเมียนมาประสานเองรัฐบาลไม่เกี่ยวมาริษยันทักษิณคุยชนกลุ่มน้อยเมียนมาประสานเองรัฐบาลไม่เกี่ยวย้ำจุดยืนไทยทำตามกรอบอาเซียนปฏิเสธตอบยิ่งลักษณ์กลับไทยประสานกต.จากกรณีเมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม 67 แหล่งข่าวด้านความมั่นคงชายแดนไทยเปิดเผยว่านายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีได้พบกับกลุ่มติดอาวุธชาติพันธุ์บางกลุ่มรวมถึงสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงและหารือถึงวิธีการแก้ปัญหาวิกฤตการณ์ในเมียนมาต่อมาวันที่ 7 พฤษภาคม 67 ที่ทำเนียบรัฐบาลนายมาริษเสงี่ยมพงศ์รัฐมนตรีว่าการต่างประเทศกล่าวถึงการทำงานว่าต้องขอคุยกับกระทรวงก่อน และเมื่อได้รับโจทย์ที่นายกรัฐมนตรีมาแล้ว เรื่องงานด้านต่างประเทศ ก็เป็นเรื่องของประชาชนด้วย ส่วนที่มีสื่อโซเชียลในเมียนมาเสนอข่าวนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีไปคุยกับกองกำลังชยะกลุ่มน้อย ในเมียนมาได้มีการตรวจสอบ หรือไม่นายมาริศกล่าวว่าตนเพิ่งได้ข่าวเหมือนกัน ซึ่งในเมียนมาต้องยอมรับว่านายทักษิณเป็นคนที่กว้างขวางเมียนมาก็คงเห็นว่าท่านคงจะช่วยได้ ซึ่งเป็นเรื่องที่ทางเมียนมาคุยกับท่านไม่เกี่ยวกับรัฐบาล เมื่อถามย้ำว่าเป็นการพูดคุยส่วนตัวไม่เกี่ยวกับรัฐบาลใช่ หรือไม่นายมาริศย้ำว่าไม่เกี่ยวกับรัฐบาลอย่างที่บอกเราก็เพิ่งทราบเรื่อง และยอมรับว่าที่ผ่านมาเราก็เป็นตัวกลางในการเจรจา ซึ่งเราก็ดำเนินการตามกรอบของอาเซียนบางอย่างก็กำลังดำเนินการ แต่ยังไม่อยากเปิดเผยแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือเราต้องการความสมานฉันท์ปรองดองให้เกิดขึ้นในเมียนมาหากยังเป็นอยู่อย่างนี้ประเทศไทยก็ลำบากด้วยในฐานะที่มีพรมแดนเชื่อมติดต่อกันยาวมาก ดังนั้นหากเกิดอะไรขึ้นก็จะกระทบประเทศไทย ซึ่งใครช่วยอะไรได้ก็ต้องช่วย ไม่จำเป็นต้องเป็นทางการเป็นเรื่องของเมียนมาไม่ว่าจะเป็นภาครัฐบาล หรือชนกลุ่มน้อย ที่ขอให้ท่านทักษิณช่วยก็เป็นเรื่องของเขา ส่วนแนวทางที่นายทักษิณพูดคุยตรงกับแนวทางของกระทรวงการต่างประเทศ หรือไม่นายมานิตกล่าวว่ายังไม่เห็นเพิ่งได้ยินจากข่าว จึงไม่ทราบในรายละเอียด โดยเป็นเรื่องที่เมียนมาจะดำเนินการเองเราไม่ได้เข้าไปยุ่งอะไร และไม่ทราบว่าจะตรงกับแนวทางของรัฐบาล หรือไม่แต่เราดำเนินการในส่วนของเราร่วมกับอาเซียนขณะเดียวกันในการช่วยเหลือด้านมนุษยชนเราก็ดำเนินการตามกรอบของอาเซียน นายมาริศยังปฏิเสธแสดงความเห็นกระแสข่าวที่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี จะเดินทางกลับประเทศไทย โดยอาจจะประสานใช้สถานทูตไทยในประเทศหนึ่งเป็นสถานในการรายงานตัว โดยยืนยันว่าตนเองยังไม่ทราบเรื่อง และเรื่องใดที่ไม่เกี่ยวข้องกับนโยบาย หรือไม่เกี่ยวข้องกับกระทรวงการต่างประเทศตนไม่ขออนุญาตตอบ